สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ทุกท่าน จาก Facebook นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพา มาชมแปลงยูคา K62 นู่นนะฮะ K62 ว่าคุณลักษณะเด่นของเขา เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน K62 จำนวน10 ไร่นะครับเป็นของเพื่อนบ้าน ผมตื่นเช้าขึ้นมาผมก็จะเห็นไม้แปลงนี้ ทุกวัน ทุกวัน นะครับ ดูนะครับ K62 นะครับ ลักษณะเด่นนี่ตอ4นะครับผม เป็นไม้ตอ4เป็นตอที่4ที่กำลังจะตัด นะที่ตัดได้ไม่ใช่กำลังจะตัดนะครับ เนี่ยความโตนะครับ โตมากอ่ะ K62 ลักษณะเด่นก็คือปลูกในที่โคก นะครับ ไม่เหมาะกับที่น้ำเยอะ K62 นะครับ เดี๋ยวออกไปไกลๆหน่อยนึง นู่นละครับ ผม ความสูงอยู่ที่ประมาณ 14-15 เมตร นะครับ K62 นี่ตอ4นะครับผมตอ4 K62 ลักษณะเด่นก็คือ ไม้ตอเนี่ย ไม้ตอ2ตอ3ตอ4เนี่ย เขาจะโตเสมอกันเขามี5ต้นเขาก็จะโต ใกล้เคียงกันประมาณ5ต้น โคนก็ปลายนี่โตเท่าๆกันแล้ว มันไม่เรียวมาก นี่คือลักษณะเด่นของ K62 ที่ผมบอกว่าน้ำหนักดีน้ำหนักดี มันดีตรงที่ว่า โคนก็ปลายเนี่ย ความใหญ่ไม่แตกต่างกันมาก นะครับ นี่ครับ ประมาณ6นิ้วอ่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง6นิ้ว ต่อ4นะครับต่อ4จำนวน10ไร่ เนี่ย ดูไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะเด่นของเขาเขาจะโตไม่แตกต่างกันมากนะครับไม่เหมือน K7 นะครับนี่คือข้อดี น้ำหนักเขาจะหนักกว่า K7 นะครับผลผลิตต่อไร่เขาจะสูงกว่า แปลงนี้ เขามา เหมานะครับมาตีราคาไว้ ไร่ละ 15,000 นะครับก็คือ 150,000 10 ไร่ ไม่ขายนะครับ เพราะว่าเจ้าของ ไม้เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับ เขาบอกว่าเอาไว้ปีหน้า ถึงจะขาย10 ไร่ 150,000 ก็อยู่ที่ไร่ละ 15,000 นะครับไร่ละ 15,000 นี่ต่อ4นะครับผม10 ไร่เนี่ยจะตัด4ตอจะถึงเนี่ยได้เงินเกือบล้านแล้วนะ เนี่ย ดูการปลูกยูคา 10 ไร่แกตัดรอบนี้ก็ได้เงินเกือบล้านแล้วอ่ะ เนี่ย เขาจะโตหนักนะครับ K62 ข้อเสียมันก็มีนะครับ K62 ตอนเล็กๆพวก K62 นี่หนอนเขาจะกินใบ เขาจะเจาะกินใบกินยอดแล้วก็ยืนต้นตายนะครับ ที่โคกนะครับตรงนี้ที่โคก K62 หนักมาก นะครับนี่ขนาดเจ้าของจะไม่ได้ไปดูแลอะไรเนี่ยเห็นไหมป่ารกๆทั้งเถาทั้งอะไรเต็มเลย นะดูความสูงนะครับ 14-15 เมตรอ่ะ เพื่อนๆ นะ เนี่ยเถายังพันอยู่เลยอ่ะแกไม่ได้มาดูแลอะไรมากเลยนะ ปุ๋ยสงสัยตอสี่นี่ปุ๋ยได้แกจะใส่รอบเดียวอ่ะ อายุ2 ปีนะครับผม ตอสี่อายุ2 ปีปีหน้า3 ปี แกจะเอาไร่ละ 17,000นะครับ นี่ ดูความใหญ่นะครับ นี่ขึ้นมาจากโคนนะนี่ ผมไม่ได้ไปจับโคนนะผมจับอยู่เหนือจากดินมา ประมาณเมตรครึ่ง โตนะครับ นี่ มันล้มลมพัดล้ม ไม้ตอมันก็จะมีข้อเสียแบบนี้4 ต้นเขาก็จะโตใกล้เคียงกันประมาณทั้ง4 ต้นนะครับ K62 K62 911 K58 พวกเนี้ยเวลาตอเนี่ยไม้ตอเนี่ย เวลาเขาขึ้นมาเขาจะโตใกล้เคียงกัน ออกมาดู ถ้า K7 นี่มี5 ต้น เขาก็จะโตอยู่ประมาณ2 ต้นหรือ3 ต้น หรือว่าต้นเดียว นั่นคือข้อเสีย อันนั้นพูดถึงไม้ตอ2ตอ3นะครับ อันนี้ตอ4แล้วดิ นะดู2 ต้นเห็นไหม เท่ากันเลย ถ้า K7 นี่เผลอๆโตต้นเดียว แต่ข้อ7 K7 มันดีอย่างคือมันลงน้ำได้ นะครับมันปลูกที่ต่ำได้ โอ้สวยมากอะไม้แปลงนี้ผมเห็นมาตั้งแต่ปลูกเลยนะ ตั้งแต่ตอนแรกอะ มันจะเสมอไม้62โอ้สวยมาก5 ต้นนี่จะโตเต็มที่ 3-4 ต้นอ่ะ ต้นเล็กก็จะต้นหนึ่งเห็นไหม นี่โตเห็นไหม นี่ทั้งหมดมี5 ต้น ก่อนเนี่ย1 ต้น2 ต้น3 ต้นเนี่ย3 ต้นโตเท่ากันไล่ๆกันอันนี้ต้นเล็ก นี่ แต่งกิ่งแกก็ไม่เห็นมาแต่งเท่าไหร่นะเท่าที่ผมดูเพราะว่ามันอยู่หน้าบ้านผมเท่าที่ผม ดูอยู่เนี่ยผมก็ไม่เห็นแกมาทำอะไร ก็ไถรุ่นครั้งเดียว นอกนั้นมันก็คุมเราไม่ต้องไปทำอะไรมากนะยูคา กันไม่ให้ไฟเข้าดูแลไม่ให้ไฟเข้า นี่อันนี้6ต้น นี่6ต้นเห็นไหม1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้น6ต้นเล็กนะครับ กอนี้6ต้น เล็กต้นเดียว นะฮะ โอ้ความยาว ไม่ต้องไปพูดอ่ะ ความยาวนู่น14 15 เมตร13 เมตรนู่นแหละ10 ไร่10 ไร่แปลงเนี่ย เขามาให้ราคาแก150,000มันก็ตกไปไร่ละ15,000แกไม่ขาย นะครับ แกไม่เดือดร้อน แกจะเอา17,000ปีหน้า 17,000 18,000นู่นแหละ เนี่ย5ต้น กอนี้5ต้น เนี่ย1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้น ใหญ่3ต้นเล็ก2ต้น ถ้า K7 เนี่ยมันก็จะมีข้อเสียคือ ไม้ตอเนี่ย ก็จะโตอยู่2ต้น1ต้น2ต้น อย่างเก่งก็3ต้นนะ นอกนั้นมันก็จะเล็ก เดี๋ยวผมก็จะไปไล่ล่าคลิป พวกยูคามาให้ FC ได้ดูกัน นะ ปลูกยูคามันก็เหมือนกับออมเงิน เอาเงินไปไว้ในธนาคารนี่ ไม่มีประโยชน์นะมันเป็นแค่การรักษา มันไม่ได้ทำให้งอกเงย เป็นแค่รักษาเงินเฉยๆขนาดนั้นพวก คอลเซ็นเตอร์ยังเอาไปกินนี่ เอามาลงทุนดีกว่า ได้ผลกำไรตอบแทน หลายเท่าตัว โอ้มันสูงมากเลย เพื่อนๆสูงใหญ่ นี่ไม้2 ปีเองนะไม้ตอสีด้วยนะ นู่น ดู ครับ ไม้ตอสีแล้วนี่ โอ้15 เมตรอยู่เปล่านี่ข้างนอกนี่ โอ้ K62 นะครับแปลงนี้ พา FC มาดูความสูง ใหญ่ด้วย สูงใหญ่ น้ำหนักดีครับ K62 พอๆก็ K58 911 พวกเนี้ย พวกนี้เขาเรียกว่าตระกูลยูโรฟิล่า ยูโรฟิล่า พวกไม้น้ำหนัก แค่นี้นะครับดุนแกก็ไม่ได้รักษาอะไรหญ้าเครือพันถึงยอดดุน เสือนอนกินนะครับ เสือนอนกิน ปลูกยูคา10 กว่าปีนี่กินไปเหอะนะครับ10 กว่าปี20 ปีอยู่ได้ นะครับ เราก็ดูแลหน่อย แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวก็ผมจะไปหา ทำคลิปเกี่ยวกับยูคาเกี่ยวกับการตัดการขายมาเรื่อยๆมาให้ FC ได้ดูกัน ขอบคุณมากครับผม